ครับผักปลูกไว้ครับนี่ บ่งกินเบิดครับ เดี๋ยวผมสิหาวิธีปราบมันแบบ ปลอดสารพิษครับ แบบง่ายๆว่ามันสิปราบได้บ่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งการ ปราบบ่งครับ ที่มากินผักครับ กินผักที่ปลูกไว้ จนแทบสิบ่ได้กินแล้วครับ เพราะว่าผมก็เลยบ่อยากฉีดยาฆ่าแมลงครับ ก็เลยว่ามีมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็ดีครับ นี่ครับ คือใส่ ผงซักผ้าครับ กับน้ำ สองลิตรครับนี่ น้ำสองลิตร กับน้ำยาล้างจานครับนี่ ครับ ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งมัน ส่วนมันตื่นครับเอาสองส่วนนะเพราะว่าส่วนมันตื่นครับ สองส่วน ครับ ผงซักผ้า ส่วนหนึ่งครับ น้ำสองลิตรครับ สองลิตรสามลิตรนะครับประมาณนี้แหละครับ คือน้ำยาล้างจานนี่มันสิเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับ ยี่ห้อใดก็ได้แล้วแต่เฮามีครับ ผงซักผ้านี่ก็ แล้วแต่ยี่ห้อใดก็ได้ครับที่มันมีอยู่บ้าน คือใส่ได้เบิดครับ พ่อเฮาผสม ผงซักผ้ากับน้ำยาล้างจานเข้ากันแล้วครับ เทใส่ถัง พ่นครับ เพื่อมันง่าย มันจะฉีดง่ายครับ คือสูตรนี้สูตรประหยัดครับ บ่ได้เสียเงินครับ นี่ครับ เห็นผลในมื้อเดียวครับ พอมื้ออื่นมาเบิ่งนี่ บ้งเสียเบิดครับ นี่ครับ บ้งกินจนแบบบ่มีใบจักใบครับ ผมก็เลยหาวิธีการปราบมันแบบปลอดภัยครับ คือมีแค่ผงซักผ้ากับน้ำยาล้างจานแค่สองอย่างเท่านั้นครับ ผสมกัน ก็คือได้ยาปราบบ้งแบบดีอีกแบบหนึ่งครับ พวกเพลี้ยพวกบ้งเนี่ยเกลี้ยงครับ ปราบได้เกลี้ยง นี่ครับ บักถั่วฉีดได้ครับ ผักกาดนี่มันกินเบิดแล้วครับ ใบมัน นี่ครับ บักเขือครับ บ้งกินหมดแล้วครับ เลยปราบด้วยผงซักผ้ากับน้ำยาล้างจานครับ เท่าที่ผมเคยใช้มาคือดีครับ ก็เลยอยากบอกต่อพี่น้องให้ไปใช้ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ บ้งหลายๆ หายจัดครับ ฮอดมื้อรุ่นมามาเบิ่ง ก็เลยอยากบอกต่อพี่น้องเอาไปใช้ลองเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องอยากลองครับ ให้เบิ่งตามคลิปที่ผมออกไปนี่แหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม